สวัสดีค่ะทุกคน แม่ต้นข้าวกลับมาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง คุณแม่ต้องรู้ ช่วงเวลาสบายๆ ที่แม่ต้นข้าวอยากอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ทุกคน ไม่ว่าคุณแม่จะกำลังฟังอยู่ระหว่างขับรถไปทำงาน ฟังตอนกำลังล้างจาน ฟังตอนกำลังพับผ้า หรือฟังเพลินๆ ระหว่างนั่งพักก่อนนอน แม่ต้นข้าวอยากให้รู้ว่า เราอยู่ด้วยกันในทุกจังหวะของชีวิตจริงๆ ค่ะ และแม่ต้นข้าวก็ภูมิใจมาก ที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ในวันที่เหนื่อยของคุณแม่ ให้มีอะไรอบอุ่นหัวใจขึ้นมาบ้าง ก่อนเริ่มเนื้อหา วันนี้แม่ต้นข้าวขอฝากนิดนึงนะคะ ถ้าคุณแม่รู้สึกว่าช่องนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง คุณแม่ต้องรู้ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่แม่ต้นข้าวตั้งใจทำมาฝากทุกสัปดาห์ค่ะ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องที่หลายบ้านชวนแม่ต้นข้าวถามเข้ามาเยอะมาก ตั้งแต่แม่มือใหม่จนถึงคุณแม่ที่มีลูกโตแล้ว นั่นคือ รับมือยังไงเมื่อลูกติดเกม ฟังดูเหมือนเรื่องธรรมดา แต่จริงๆ แล้วเป็นเรื่องใหญ่ในหลายครอบครัวถึงขั้นทะเลาะกัน ร้องไห้กัน และทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านตึงเครียดได้เลยค่ะ แม่ๆ หลายคนมักเล่าว่า ลูกติดจอจนไม่สนใจเรียน ไม่ช่วยงานบ้าน บางคนเล่นจนถึงตี 1ตี 2 พอแม่ไปเตือนก็โวยวาย บางคนถึงขั้นปาโทรศัพท์ โมโห และบางบ้านลูกไม่คุยกับแม่เลย เพราะรู้สึกว่าแม่ไม่เข้าใจเขา แม่ต้นข้าวรู้ค่ะว่ามันเหนื่อยขนาดไหน เหมือนต้องแข่งกับโลกอีกใบที่ลูกวิ่งเข้าไปทั้งหัวใจ โลกที่แม่เข้าไม่ถึง โลกที่มีเพื่อน มีเสียง มีสีสัน และมีรางวัลให้เร็วกว่าโลกจริงของลูก แต่แม่ต้นข้าวอยากให้ใจเย็นๆ นะคะ เพราะเด็กเล่นเกมเยอะไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นเด็กไม่ดี ไม่ได้หมายความว่าลูกกำลังจะเสียคน และไม่ใช่ความผิดของแม่เลยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเพราะเด็กกำลังต้องการอะไรบางอย่าง ซึ่งเขายังอธิบายไม่ได้ด้วยคำพูด และเกมกลายเป็นพื้นที่เดียวที่เขารู้สึกควบคุมได้ มีค่า และเก่งขึ้นทันที วันนี้แม่ต้นข้าวเลยอยากชวนคุยแบบลึกๆ สบายๆ และเข้าใจหัวใจของเด็กให้มากขึ้น พร้อมวิธีรับมือแบบอ่อนโยน ใช้ความรักและการสื่อสารเป็นหลัก ไม่ดุ ไม่ตะโกน ไม่ขู่ แต่ได้ผลจริง ใช้ได้กับเด็กทุกวัยค่ะ เริ่มจากสิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยนะคะว่า ลูกติดเกมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเกมอย่างเดียว แต่เพราะเกมให้บางอย่างที่โลกจริงยังให้เขาไม่พอ เกมให้ความสำเร็จเร็วมากค่ะ แค่ผ่านด่านก็ได้รับรางวัลแล้ว ได้เลเวล ได้ของใหม่ ได้คำชมจากเพื่อนในเกม โลกจริงต้องใช้เวลานานกว่าจะได้คำว่าเก่ง แต่ในเกมเด็กได้คำนี้เกือบทุกวัน บางคนเล่นเกมเพราะเขาเหงา ไม่มีเพื่อนเล่น หรือรู้สึกไม่เก่งเท่าคนอื่น แต่ในเกมเขาอาจเป็นคนที่เก่งที่สุดในกลุ่ม เพื่อนยกย่อง เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่าอย่างแท้จริง พอโลกเกมให้ความสุขเร็วกว่า โลกจริงต้องใช้เวลามากกว่า ลูกก็เลยเลือกเกมเพื่อเติมเต็มสิ่งที่หัวใจต้องการค่ะ เมื่อเรารู้ต้นเหตุ เราจะรู้วิธีแก้ค่ะ ไม่ใช่ห้าม แต่ต้องค่อยๆ เติมโลกจริงให้เท่ากับสิ่งที่เกมให้ และสอนให้ลูกจัดสมดุลแบบผู้ใหญ่ในอนาคต ต่อมานะคะ เวลาที่ลูกเล่นเกมเยอะ สิ่งแรกที่พ่อแม่มักทำคือดุหรือห้ามทันที เช่น ปิดเกมเดี๋ยวนี้ ห้ามเล่นแล้วนะ เล่นอีกจะยึดโทรศัพท์ แต่แม่ต้นข้าวอยากบอกว่า วิธีนี้เหมือนปิดน้ำที่กำลังเดือดเลยค่ะ มันจะทำให้ลูกระเบิดหนักกว่าเดิม เพราะเด็กไม่ได้ต่อต้านแม่ แต่กำลังปกป้องสิ่งที่เป็นความสุขและความสำเร็จของเขา สิ่งที่ควรทำอันดับแรกไม่ใช่การห้าม แต่คือการฟังด้วยหัวใจค่ะ ลองถามลูกแบบนุ่มๆ เช่น ลูกชอบเกมนี้เพราะอะไร เล่าให้แม่ฟังได้ไหม เล่นแล้วสนุกยังไง ลูกเก่งเรื่องไหนในเกมบ้าง เวลาถามแบบนี้ ลูกจะรู้ทันทีว่า แม่มองเขาเป็นคน ไม่ใช่มองเกมเป็นศัตรูของครอบครัว การฟังเป็นการเปิดประตูให้ลูกเล่า และเมื่อประตูเปิด ความร่วมมือก็จะตามมาค่ะ ต่อไปคือเรื่องสำคัญมาก คือการวางกติกาแบบร่วมกัน หลายบ้านล้มเหลวเพราะกติกามาจากคำสั่งฝ่ายเดียว เช่น เล่นได้วันละ1 ชั่วโมง แต่ลูกไม่ได้รู้สึกเป็นเจ้าของกติกา เลยไม่อยากทำตาม วิธีที่แม่ต้นข้าวแนะนำคือ ประชุมครอบครัวค่ะ ฟังดูเป็นทางการ แต่จริงๆ เป็นการนั่งคุยกันแบบสบายๆ เพื่อให้ลูกมีส่วนร่วมในการกำหนดเวลาที่เหมาะสม เช่น ถามว่า ลูกคิดว่าเล่นเท่าไหร่ดีถึงจะไม่กระทบการเรียน หรือถ้าลูกเล่นเยอะเกินไป ลูกคิดว่าจะมีผลเสียอะไรบ้าง เด็กจะได้ฝึกคิดเอง และจะรู้สึกว่ากติกานี้เขามีส่วนกำหนด ไม่ใช่ถูกบังคับ ต่อมานะคะ โลกจริงต้องสนุกพอๆกับเกมถึงจะลดเวลาจอได้ ถ้าชีวิตประจำวันมีแต่การบ้าน งานบ้าน ตำหนิ เปรียบเทียบ ลูกก็จะวิ่งกลับไปหาเกมทุกครั้ง เพราะเกมคือพื้นที่ที่เขารู้สึกปลอดภัย มีพลัง และเป็นตัวของตัวเอง แม่ต้นข้าวอยากให้ลองเพิ่มกิจกรรมสนุกๆในบ้าน เช่น ทำของกินกับลูกแบบเร็วๆ เล่นกีฬาเล็กๆ เช่น ตีแบด ปั่นจักรยาน เล่นบอร์ดเกม เล่นมุกตลกแข่งกัน หรือแม้แต่ทำงานบ้านแบบแข่งเวลา แค่ทำให้โลกจริงมีเสียงหัวเราะมากขึ้น เกมจะไม่ใช่เพื่อนคนเดียวของลูกอีกต่อไป อีกวิธีที่ทรงพลังมากคือการให้ลูกเลือก ไม่ใช่การสั่ง เช่น แทนที่จะบอกว่า หยุดเล่นเดี๋ยวนี้ ให้ใช้ว่า ลูกอยากเก็บของก่อนหรืออยากอาบน้ำก่อนดีคะ เสร็จแล้วค่อยกลับมาเล่นต่อได้อีก 15 นาที วิธีนี้ทำให้เด็กยังรู้สึกว่าตัวเองมีอิสระ ไม่ใช่ถูกควบคุมจนเกินไปค่ะ แล้วเวลาที่ลูกหัวร้อนตอนเล่นเกม ไม่ว่าจะทุบโต๊ะ ตะโกนใส่เกม หรือร้องไห้เพราะแพ้ สิ่งที่ลูกต้องการคือการจัดการอารมณ์ แต่เขายังทำไม่ได้ แม่ลองเข้าไปนั่งใกล้ๆ แบบสงบ แล้วพูดว่า แม่เห็นว่าลูกกำลังลุ้นอยู่นะ แม่อยู่นี่ ให้ลูกสูดหายใจลึกๆ เดี๋ยวเราค่อยๆ เล่นได้นะคะ การที่แม่อยู่ด้วยแบบสงบจะช่วยให้ลูกเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ผ่านอารมณ์ของแม่ และต้องไม่ลืมว่าเกมให้รางวัลเร็วมากค่ะ เราต้องสร้างรางวัลในชีวิตจริงบ้าง เช่น ทำการบ้านเสร็จได้เล่นเกมเพิ่มอีก 15 นาที เก็บห้องเสร็จได้เลือกเมนูอาหารเย็น หรืออาบน้ำทันเวลาได้ดูการ์ตูนก่อนนอน สิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กเห็นว่าความสำเร็จในชีวิตจริงก็สนุกไม่แพ้เกมค่ะ อีกเรื่องสำคัญที่หลายบ้านมองข้ามคือ เด็กติดเกมเพราะกำลังหนีความเครียดบางอย่างอยู่ เช่น ความกดดันเรื่องเรียน กลัวพ่อแม่ผิดหวัง ไม่มีเพื่อนในห้อง ถูกล้อ หรือถูกเปรียบเทียบกับพี่น้อง ถ้าแม่สังเกตดีๆ จะเห็นเหตุผลซ่อนอยู่เสมอค่ะ ถ้าแก้ที่ต้นเหตุได้ นิสัยติดเกมจะค่อยๆ ลดลงเองโดยไม่ต้องดุ ไม่ต้องบังคับ การห้ามเกม 100% เป็นวิธีที่ไม่ได้ผล และสร้างระยะห่างความสัมพันธ์มากที่สุด เด็กยุคนี้ต้องโตในโลกที่มีเกม เราไม่สามารถตัดเกมออกจากชีวิตเขาได้ แต่เราสามารถสอนให้เขาจัดการและแบ่งเวลาได้ ซึ่งเป็นทักษะจริงในโลกผู้ใหญ่ หัวใจสำคัญที่สุดคือ แม่ต้องสงบก่อนค่ะ ถ้าแม่โมโห ลูกจะไม่ฟังเลย แต่ถ้าแม่พูดด้วยเหตุผล อารมณ์นิ่ง และมีความรักเป็นฐาน เด็กจะเปิดใจทันที เพราะอารมณ์ของแม่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนอารมณ์ของลูกค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ แม่ต้นข้าวอยากสรุปสั้นๆว่า การที่ลูกติดเกมไม่ได้แปลว่าลูกจะเสียคน แต่แปลว่าเขาต้องการความรัก ความสนใจ ความเข้าใจ และความสนุกจากโลกจริงเพิ่มอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ แม่ต้นข้าวเชื่อว่า ถ้าแม่ฟังลูกด้วยใจ ลูกจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ก่อนจาก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง คุณแม่ต้องรู้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ต้นข้าวทำตอนใหม่ๆ มาฝาก และถ้าคุณแม่มีหัวข้อไหนอยากให้แม่ต้นข้าวเล่าหรืออัดเป็นพอดแคสต์เพิ่มเติม ส่งมาบอกได้เลยนะคะ แม่ต้นข้าวอ่านทุกเรื่องค่ะ ขอให้ทุกบ้านมีความสุข ลูกหัวเราะ แม่ยิ้ม และความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้นทุกวัน เราเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ